สวัสดีครับ ขอต้อนรับครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพิวานทิศหวยแฮกกระสิน Channel นะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผมไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า มานะครับ ไปฉีดวัคซีนของแอสตรามานะครับ ก่อนที่ผมจะลงหวยนาวอ่าลาวมาให้นะครับสองคลิปนะครับ ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใครนะมาฉีดเข็มแรก รู้สึกว่าหนาวร้อนนะครับ ขอโทษอภัยที่ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ทุกคนนะครับ ผมเลยมาสรุปนะครับ แนวทางที่ผมมาให้นะครับ ว่าหวยลาวมันออกอะไรนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านตามต่อนะครับ แนวทางที่ผมให้นะครับ แนวทางหวยลาว ผลที่ออกนะครับ นี่นะครับ แปดศูนย์ศูนย์หนึ่งแปด หนึ่ง หนึ่งหนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งสองนะครับ ผมมาสรุปให้นะครับว่ามันออกอะไรบ้างนะครับ โอ้ผมไปฉีดวัคซีนมาเนี่ย ตัวร้อนมากเลยครับ บ่สบาย บ่ได้ตอบคอมเมนต์แล้วก็บ่มีเวลาสิมาลงให้ทุกคนเลยนะครับ ขอโทษขออภัยด้วยครับ ที่บ่มาลงมีเวลาให้ ขาดช่วงขาดเวลาเนาะแนวทางมานะครับ ผมให้เด่นครับหกศูนย์สองนะครับผมบอกว่า วิ่งบนล่างนะครับหกศูนย์สองนี่ ผมก็บอกย้ำเสมอว่าให้มาหกศูนย์สองต้องวิ่งบนล่างบางทีก็ได้เงินอยู่แล้วนะครับ หกศูนย์ผมก็มาให้หกศูนย์สอง เจ็ดศูนย์สอง แปดศูนย์สอง เก้าสอง มานี่นะครับ มาสรุปให้นะครับ เดี๋ยวบอกเยียดๆครับแปดศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งแปดครับหนึ่งแปด หนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งสองนะหนึ่งสองนะแต่ข้างล่างนะครับ แปดศูนย์ศูนย์ผมให้มามันนอกแปดศูนย์ศูนย์นี่ มันถือมาแต่ ได้มันเข้ามาแต่แปดศูนย์ แปดศูนย์อ่าน่าจะบนหรือล่างนะครับเนาะ เจ้าหน้าที่บัญชีให้บ่คือกัน ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนี่แปดศูนย์ อย่างนี้ ขอโทษไปผมวิ่งให้ศูนย์กับบ่มี ข้างล่างน่าจะเป็นสองหนึ่งนะครับ หนึ่งสองมันเข้าตัวกลับครับ หนึ่งสองหรือสองหนึ่งนี่ครับ ตัวนี้นะครับน่าจะเป็นล่างนะครับเนาะล่างนะครับเนาะ หนึ่งแปดนะหนึ่งแปดน่าจะบนนะครับหนึ่งแปดบน ก็เข้าตัวกลับครับ เลขที่ผมมักให้ก็คือเลขเบิ้ลนะครับศูนย์ศูนย์กับมานี่ครับ สื่อที่เลขพื้นที่เขาให้มาคือกันนะครับเนาะ มาบนอีกใบหนึ่งนะครับเด้อ มาเงาๆนะครับบ่สบายแห้ง กินหอดทุกคนนะครับ บ่มาให้มาเจ็ด อ่าแปดเจ็ดเก้า นะครับ ผมก็มาให้ แปดศูนย์เจ็ดนะครับ แล้วก็ หกแปดหนึ่ง ผมก็ย้ำนะครับว่าแปดหนึ่งนี่ก็ ถือมาเข้าบนเข้าตัวกลับนะครับเลขบนหนึ่งหนึ่งแปด ก็เข้าอยู่ครับ แปดศูนย์ศูนย์แปดนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับแปดศูนย์นี่ก็คือว่าโอเคนะครับ เข่านะครับ แปดศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งแปด แปดหนึ่งก็มาครับแปดหนึ่งหนึ่งแปดครับ อันนี้ แปดศูนย์ศูนย์อ่าแปดศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งแปดอ่า แปดศูนย์น่าสิอ่าเลขบนด้วยรางนะครับที่ได้พื้นที่เหมือนกันแปดหนึ่งหนึ่งแปดก็คือว่าเลขบน ก็ว่าเขาโอเคอยู่ครับ ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องจะเป็นเพื่อนนะครับแล้วที่ผมบ่ได้มีเวลาโอกาสไปหาเพราะว่าผมไปฉีดวัคซีน ต่อไปนี้ผมก็ต้องดูแลสุขภาพของดีๆนะครับ เดี๋ยวผมมาพามาชมแนวทางต่อไปนะครับเด้อว่าว่าที่จะมานะครับ มาชมแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อความบันเทิง ช่องผมบ่สนับสนุนท่านในการพนันนะครับเด้อ เด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองมา ดูแลนะครับให้คำแนะนำติชมนะครับแนวทางนะครับเนาะแนวทาง หวย รัฐบาลนะครับ รัฐบาลลาวนะครับ หรือว่าลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนานะครับ น่าจะตรงกับวันพฤหัสนะครับเดือนต่อไปนี่ครับเดือนมกราคมกุมภามีนาเมษา พฤษภามิถุนากรกฎานะครับเดือนกรกฎานะครับ หกสี่กัน ก็คือเดือนเจ็ดนะครับเด้อเดือนเจ็ด ผมให้เด่นนะครับเด่นสอง เด่นแปด เด่นสามนะครับ สนับสนุนนะครับวิ่งบนนะครับ บนกับล่างนะครับ สามตัวนี้ ศูนย์สองแปด หก สอง สามนะครับ แล้วก็ สอง แปดสามครับ เดี๋ยวมาจอให้นะครับ เด่นสองก็คือสองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองหก สองแปด ส่วนแปดเขาก็ให้มา แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดห้า แปดหกครับ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามห้า สามแปด เฮ้ยสามแปดแปดสามกันตัวเดียวกันครับ สามเจ็ดครับ ชุดชุดล่องนะครับ ชุดล่อง หรือชุดกันนะครับ ชุดล่องก็มี หกสาม หกสอง หกแปด เจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดแปดครับ เบิ้ลนะครับกันเบิ้ลครับ คือเก่าครับ ก็มาให้ สองสอง แปดแปด สามสามครับพี่น้อง สุดท้ายความหักของพ่อแม่ยิ่งใหญ่เสมอนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมแล้วที่ผมไปหาชาโปรดอภัยนะครับ เพราะว่าผมมาฉีดวัคซีนมารู้สึกว่าอ่อนล้าเนื้อแห้งนะครับเดี๋ยวผมมาสรุปให้นะครับว่า แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ น่าจะวันที่หนึ่งเดือนอันนี้เดือนถัดไปก็คือเดือนเจ็ดนะครับถ้าผมอ่า จำเดือนผิด ผมก็มาเดือนสองสามนะครับอย่าลืมนะครับวิ่งบนล่างนะครับ ตัวผมมักอันนี้นะครับ ผมมักสองสาม สองหก สองแปดครับ แปดสองแปดห้าแปดหกครับ ส่วนสามผมมักสามศูนย์ สามสี่ สามเจ็ดครับ ตอนที่ผมอ่าจุดร่องผมก็มัก หกสองครับ หกสองแล้วอ่าอีกตัวหนึ่งผมมัก เจ็ดแปดครับ ตัวนี้สำหรับพยาบาลก็มักอยู่แล้วครับเรียกเบิ้ลสองสองแปดแปด สามสามครับความหักพอยเสมอเด้อครับขอโทษขออภัยด้วยครับที่ไปหาผู้คนสาเพราะผมฉีดโควิด สิบเก้า มาครับ ฉีดแอตตามาครับ เมียลา เมียแห้งครับเมียแห้งบอกบอกเลยเมียแห้งสู้ๆน้ำกันนะครับ